สาม
สามครับท่านผู้ชม
สี่
สี่
สี่สามสี่
สามสี่
สามสี่เจ็ด
ได้ยินเสียงเนี่ยนี่มันเป็นอย่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ต้องเป็นสถานที่ ตั้งของศาลปูเจกหรือว่าอากงสองเก้าครับผมเพราะว่าตรงนี้จะเป็นฝายน้ำล้นครับผมช่วงน้ำหลากช่วงหน้าฝนน้ำก็จะหลากเนาะครับเสียงดังสู้ซ่าสู้ซ่าเลยครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็มีโอกาสเดินทางติดตามครับ ป้าแอมครับเพิ่นเคยมาขอ จุดเทียนขอน้ำปูเจกให้ลุงต้อมขอน้ำปูเจกแต่เพิ่นเคยได้ ตัวที่มันออกงวดนี้ ป้าแอมเพิ่นก็เลยมาให้ลุงต้อมมาขออีกครั้งหนึ่งครับผมพอเที่ยงก็ได้ติดตามกับป้าแอมมาเบิ่งกับลุงต้อมว่างวดนี้ลุงต้อมลงขอกับปูเจกสิได้ตัวใดเด็ดๆ เพื่อว่าอยากเอาไปเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะไปครับว่าหลายใหญ่ห่างเขาเดินทางไปที่ศาลปูเจกพร้อมๆกันเลยครับผมพูนผลกำลังพากันเดินทางไปฮอดแล้วครับเหลือแต่พอเที่ยงคนเดียวไปครับเดี๋ยวสิพระท่านหมู่เขาเจ้า ผลครับท่านผู้ชมเนาะ อาจารย์ต้อมก็เดินทางมาจาก หน้าทั้งปูสารวันครับผม เพิ่นมาขอโดย บ่าวแอมว่าขอให้ลุงต้อมมาลงขออยู่ที่ ศาลอากงสองเก่าหรือว่าศาลปูเจกเนี่ยครับจุดเทียนใหญ่ขอเอาครับผมพอมันเคยได้เนาะครับผมเนาะ งวดนี้ก็เลยให้ปูให้อาจารย์ต้อมมาขออีกเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง ไปครับอาจารย์ต้อมกำลังเตรียมเครื่องเส้นไหวหรือว่าเครื่องไหว เข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผมเนาะ
ชัดแล้วนะกงให้ชัดชัดเด้อกง โอ้ย สาม
ยังก่อครับปู
สาม
สามครับท่านผู้ชม
สี่
สี่
สี่สามสี่
สามสี่
สามสี่เจ็ด
สามสี่
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ดครับท่านผู้ชม สามสี่เจ็ด เลขสองตัวเหรอครับปู
โอ้ย สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด กลัวให้ใต้กระถางนะ
ใต้กระถาง
เลขอยู่ใต้กระถาง เลขสามตัวสามสี่เจ็ด เลขสองตัวสี่เจ็ดป่ะครับ
สามสี่เจ็ด อ๋อ
ครับผม
สามสี่ สามสี่เจ็ด โอ้ยคือแยกเลขไอ้กง
ออกแล้วครับท่านผู้ชม
ไปแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ
แล้วออกแล้วครับพอเรื่อง
สามสี่เจ็ด กับสี่เจ็ดครับผม
สามสี่เจ็ดกับสี่เจ็ด
อืม
อืมอืม
เลขอยู่ในกระถางครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นครับผมท่านผู้ชม
เลขอยู่ในกระถางก็มี
อาจารย์ต้อมสี่บอกทั้งคุณครับผมเนาะ
สี่เจ็ด
เบิ่งครับท่านผู้ชม ที่ลุงต้อมบอกว่าอยู่
ใต้กระถาง
กระถางครับผมเป็นกระถางธูปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่ไปเที่ยงนำมาถวาย ช่วงที่ว่ามี เอฟ ซี เพิ่นร่วมบริจาคมา คล้ายๆเลขสี่เลขเจ็ด ข้างบนก็คือเลขสี่ครับท่านผู้ชม แต่ว่า อันนี้เป็นสายตาพอเที่ยงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาน้ำเด้อครับท่านผู้ชมว่าเป็นตัวใดเนาะ
สี่ สี่เจ็ดเนี่ยเนาะ
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชม
ตีตีจังหนึ่งกับเก้าสอง แต่แต่มันเลขท้ายนี่เลขท้ายแต่ว่า มันสิอยู่ส้นกระถางน่ะตัวสามตัว แต่เพิ่นให้เบิ่งเลยเพิ่นสี่ว่าเบิ่งเบิ่งนี่สองตัวนี่
อืมลุงต่อมว่าตรงนี้ครับว่าเป็นสี่เจ็ด
เป็นเลขล่างนี่ล่ะเพราะว่าเกี่ยวกันไหวเลยนั่น
ท่านผู้ชมลองเบิ่งเบิ่งล่ะครับลองส่องเบิ่งน้ำกันกับลุงต่อมเนาะครับว่าที่ลุงต่อมว่าสี่เจ็ดเนี่ยมันมันแม่นบ่ครับเนาะให้ท่านผู้ชมเบิ่งด้วยสายตาของตัวเอง
เออ ลงใส่กระถางเลยเพราะว่า
บางท่านอาจจะเห็นมองเห็นเป็นตัวอื่นเนาะ
คัน คันแนมข้างล่างนี่เป็นสองเก้า แต่แนมไล่มาเต้นเทิงเป็นสี่เจ็ด
อืม
เออเพราะมันเกี่ยวนั่นน่ะตัวสองตัวเนี่ยเกี่ยวกันไว้
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจ้องให้เบิ่งจักแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ ลุงต่อมว่าเห็นเป็นสี่เจ็ดกับสองเก้า ท่านผู้ชมทั้งบ้านเห็นแตกต่างกับลุงต่อมก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกท่านผู้ชมท่านอื่นนำเด้อครับจะให้มีโชคมีดวงกันสู่ทุกคนนะครับเนาะ
นั่นฟัง คันตีเอาง่ายๆกับเก้าแล้วตั้งเทิงว่าซองนั้นมันปัดหางอยู่ กันกันเบิ่งนะมันตีได้
อืม
แต่การซองตัวนี้ตัวนี้ เห็นคากอยู่สองตัวแต่ว่าตัวสามตัวนั่นก็ก็บ่ล่างดอก มันจะอยู่ใต้ตัวนั้นเนาะ แต่บัดออกแล้วมันก็หายไปเลยเนาะ แต่ตอนแรกมันเห็นสามตัวอยู่มันอยู่ใต้ขอบกระถาง แต่ตัวนี้มันแตกมันเราฝังไว้แล้วนะเราแปะไว้เลย
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ท่านยังกบังว่าท่านผู้ชมของท่านคงจะตีออกกันเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวเราก็จะให้ท่านผู้ชม ให้เอฟให้แอดมินช่องอื่นๆเพิ่นมาส่องเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะเพราะว่ามันจะได้ส่องได้ทีละคนครับ
อืม พอฝังไว้เลยแล้วแต่พอปัญหายแล้วเนาะ
คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา
เออ
channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับเนาะ ขอให้ทุกท่าน ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดปีตลอดไปขอให้ทุกท่านมีแต่สุขภาพแข็งแรงมีแต่ความ โชคดี ร่ำรวยเงินทองเนาะครับเนาะ คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม เพราะว่าอาจารย์ต้อมกับบ่าวแอมเคยมาจุดขอน้ำปูอย่างสี่แหละมันได้ตรงเป๊ะเลยครับท่านผู้ชมงวดนี้เพิ่นก็เลยพามาเอาไปละครับผมมันหมานกันสู่ทุกคนไปละครับ
เอาไปปลูกไว้อ้อมเพื่อนบ่มีปัญหาดอก นี่สโมง